อยากให้ตับอ่อนแข็งแรง 9 อาหารที่ไม่ควรพลาด หลายคนถามพี่ปลามาเลยพี่ปลาตับอ่อนนะมันเป็นอวัยวะที่สำคัญใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยากจะได้อาหารอะไรก็ตามที่บำรุงตับอ่อนของเราให้แข็งแรงวันนี้คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว ถ้าใครฟังคลิปนี้จนจบจะได้รับสิ่งนั้นทันทีและอย่าลืมรีบกลับไปทาน เพื่อบำรุงตับอ่อนของเรา และที่สำคัญกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และถ้าสนใจ YouTube เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาฟังกันเลย โอ้โห9อาหารที่บำรุงตับอ่อนนั้นมีอะไรบ้าง แน่นอน ตับอ่อนเป็นอวัยวะหนึ่งที่อยู่ในระบบย่อยอาหารพี่ปลาบอกเลยมันทำหน้าที่สร้างน้ำย่อย สร้างอินซูลินแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โอ้โหถ้าเขาทำงานผิดปกติไปไม่อยากบอกเลย อาจเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานและตับอักเสบได้ ดังนั้นเรามากินอาหารที่บำรุงตับอ่อนกันเถอะ แต่ก่อนอื่นพี่ปลาอยากย้ำเลย หน้าที่สำคัญของตับอ่อนมีอยู่2ประการด้วยกันคือ ประการแรกเป็นอวัยวะที่สร้างน้ำย่อยให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วนำสารอาหารที่ได้จากการย่อยมาเปลี่ยนแปลงเป็นสารอาหารที่เหมาะกับการใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย ประการที่2คือการสร้างอินซูลินเพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด คราวนี้เรามาดูเลยว่าโอ้โหถ้าเรากินอาหารที่เรียกว่ามากเกินความต้องการ เช่นกินอาหารที่น้ำตาลสูง ไขมันสูงมาก ตับอ่อนก็ต้องทำงานหนัก และอาจเสื่อมสภาพได้ ซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เช่นเบาหวาน จากการที่ร่างกายไม่สามารถจัดการกับอินซูลินได้ หรือโรคตับอักเสบ ดังนั้นเราควรเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพของตับอ่อน มาลองดูกันเลย 9 อาหารที่พี่ปลาบอกนั้นมีอะไรบ้าง แน่นอนข้อที่ 1 ไขมันดี ไขมันดีจะบำรุงตับอ่อนของเราได้มาก ไขมันดีจากอาหารก็คือพวกกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ได้จากไข่ไก่ ปลา ถั่วชนิดต่างๆ และน้ำมันจากพืช เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า รวมทั้งกรดไขมันอิ่มตัว เช่น น้ำมันจากเมล็ดพืชต่างๆ ปลาไขมันสูงและกรดไขมันโอเมก้า 6 ที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงตับ โดยสามารถหาโอเมก้า 6 ได้จากอะโวคาโด น้ำมันพืชแทบทุกชนิด แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรกินไขมันเกินวันละ 50 กรัม เพื่อให้ร่างกายสามารถใช้พลังงานจากไขมันที่เรากินเข้าไปได้หมด ไม่เหลือค้างจนสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ ข้อที่ 2 น้ำเปล่า โอ้โห น้ำเปล่าเนี่ยนะ บำรุงตับอ่อนแน่นอน น้ำจะเข้าไปช่วยชะละสารพิษในร่างกาย พี่ปลาบอกเลยว่าช่วยให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น ดังนั้นเราควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณ 8 แก้วต่อวัน หรือไม่น้อยกว่า 1.5 ลิตรต่อวัน สำคัญนะ พี่ปลาไม่ได้พูดเล่น 3. ผักตระกูลกะหล่ำ ผักตระกูลกะหล่ำมาเลยพี่ปลาใช่เลย ผักตระกูลกะหล่ำ ผักตระกูลกะหล่ำ เช่นกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำ บรอกโคลี เป็นแหล่งที่ดีของสารอาหาร พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าไฟเบอร์และ ในกระหล่ำยังมีกลูโคซิโนเลตซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารต้านมะเร็งที่เกิดจากสารเคมีต่างๆ แต่ก็ควรจะเลือกรับประทานผักที่ปลอดสารพิษเพื่อให้มั่นใจว่าเราเนี่ยโอ้โหจะไม่รับสารเคมีเข้าไปมากมาย 4. ผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เชอร์รี่ หรือผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง จัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย หรือจะเลือกกินผลไม้น้ำตาลต่ำในปริมาณเหมาะสมก็ได้ ไม่กระทบกับการหลั่งอินซูลินของร่างกายมากจนผลเสียส่งให้เกิดกับตับอ่อน ข้อที่ 5 เนื้อสัตว์ไม่ติดมันสำคัญมากๆ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน แน่นอนโปรตีนเป็นสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับ และอาหารโปรตีนสูงก็คือเนื้อสัตว์ พี่ปราเน้นเลย โดยเราควรเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน และพยายามเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ใช้วิธีปรุงสุก ด้วยการนึ่ง ต้ม หรือย่างแทนการทอด โอ้โห เพราะเรากินของทอดมากๆ ไขมันในร่างกายของเราจะยิ่งสูงขึ้น ข้อที่ 6 กระเทียม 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 เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆ แล้วเชื่อไหมว่ากระเทียมช่วยบำรุงตับอ่อนของเราได้อย่างดีมาก แล้วบำรุงอย่างไร พี่ปามีคำตอบ โอ้ แต่อย่าลืม ถ้าเราจะทานอะไร พี่ปลายังย้ำหรือมีสองด้าน เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่ทานซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราต้องทานสารอาหารที่มันเรียกว่าหมุนเวียนกันอ่ะมาฟังเรื่องกระเทียมต่อ กระเทียม จากงานวิจัยและการศึกษาพบว่า คนที่ชอบกินกระเทียมมีความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อนลดลงถึง 54% เพราะกระเทียมมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง ช่วยป้องกันเซลล์ตับอ่อนถูกทำลาย และบำรุงตับอ่อนไปในตัว อีกทั้งที่สำคัญกระเทียม ยังช่วยกระตุ้นให้ตับอ่อนสร้างอินซูลินและลดปริมาณน้ำตาลในเลือด ดังนั้นพยายามกินกระเทียมสดวันละ2 กลีบหรืออย่างน้อยกินกระเทียมจากอาหารในแต่ละมื้อ เรียกว่าก็ดีเลย เรารู้แล้วกระเทียมมันดี เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบทานกระเทียมหรือเหม็นกระเทียมต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ข้อที่ 7 ถั่วอุ้ยถั่วอร่อยมากเลยอะแต่พี่ปาเน้นและย้ำนะ ถั่วที่เราทานไม่ใช่ถั่วที่โรยเกลือจนเค็ม ไม่ใช่ถั่วที่ไปเคลือบน้ำตาลเคลือบเนยเคลือบอะไรจนมันหวาน แล้วมันจะทำให้เกิดอันตราย นอกจากน้ำตาลในเลือดสูงแล้ว ไขมันในเลือดก็จะสูงด้วย เกิดไขมันพอกตับได้ ถ้าเรากินแป้งกับน้ำตาลมากจนเกินไป นอกจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้ว เรายังกินโปรตีนจากพืช อย่างถั่วต่างๆ เช่นถั่วฝักยาว ถั่วลันเตา ถั่วหวาน ถั่วแระ ถั่วเหลือง เต้าหู้ เป็นต้น 8. นมอัลมอนด์ การดื่มนมอัลมอนด์จะช่วยให้เราได้กรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าการดื่มนมวัวทั่วไป และนอกจากนี้ยังได้สารต้านอนุมูลอิสระจากอัลมอนด์เพิ่มด้วย แต่เลือกชนิดที่น้ำตาลน้อยๆ เราจะได้ไม่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงกันนะคะอ่ะที่สำคัญข้อ 9 โยเกิร์ต โยเกิร์ต หลายคนชอบโยเกิร์ต และบางคนก็ทานโยเกิร์ตเพื่อลดน้ำหนัก แต่ที่สำคัญอย่าเป็นโยเกิร์ตที่มีความหวานมากจนเกินไป โยเกิร์ต จากการศึกษาพบว่าร่างกายคนได้รับโยเกิร์ตไขมันต่ำในปริมาณ 3 ถ้วยต่อวัน หรือถ้าเราทานอยู่ พี่ปาก็บอกเลยว่าถ้าเรามีการทานโยเกิร์ต มันจะเป็นข้อดีเพราะโยเกิร์ตมีแบคทีเรียชนิดดีต่อร่างกาย ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อน และมีส่วนปกป้องระบบการทำงานของลำไส้และตับอ่อนได้อีกทาง ทั้งนี้การกินเพื่อบำรุงตับอ่อนก็ควรเลือกกินโยเกิร์ตไขมันต่ำน้ำตาลน้อย อย่างกรีกโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติแบบ low fat จะดีมากๆเลย คราวนี้เรามาดูเลยว่าโอ้โหเรารู้แล้วว่าอาหารอะไรที่เราควรจะรับประทาน เพื่อที่จะบำรุงตับอ่อนของเรา แล้วพี่ปลาคะพี่ปลาคะมันมีอาหารที่เราไม่ควรจะรับประทานไหมหรือหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ตับอ่อนของเราต้องทำงานหนักมากเกินไป คำตอบก็คือมีค่ะมีอาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ตับอ่อนของเราทำงานหนักมากเกินไปมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลย แน่นอน อาหารที่ควรเลี่ยง นอกจากอาหารที่ควรกินเพื่อบำรุงตับอ่อนแล้ว ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจทำลายตับอ่อนได้ดังนี้ 1. อาหารประเภทอาหารทอดมันไม่ดีเลย ทำให้ไขมันพอกตับเราเกิดขึ้นได้ง่ายๆ 2. อาหารรสจัดทั้งหวานจัดเค็มจัดมันจัด 3. อาหารไขมันสูงรวมทั้งเนื้อสัตว์ติดมันและเนย 4. อาหารที่มีน้ำตาลสูงทั้งขนมและเครื่องดื่ม 5. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดอันนี้อันตรายอยู่แล้วไม่ควรจะรับประทาน 6. ผลิตภัณฑ์จากนม หากต้องการดื่มนมควรเลือกนมไขมันต่ำหรือไม่มีไขมัน นอกจากนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อใหญ่จัดเต็ม โอ้โห เพราะว่าการรับประทานอาหารครั้งละมากๆอาจเพิ่มภาระให้ตับอ่อนของเราทำงานมากเกินไป กินให้พออิ่ม แบ่งเป็นมื้อเล็กๆ วันละ 5-6 มื้อก็พอ ที่สำคัญ พี่ปลาอยากให้เราเนี่ยมีการดูแลร่างกายและตรวจเช็คสุขภาพประจำปี เพื่อที่จะได้รู้ว่าขณะนี้สุขภาพของเรามีปัญหาอะไรหรือไม่ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆพี่ปลาส่งให้ทุกวัน เรามาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ